สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ มาอยู่กับช่อง Tonnahm Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ จะมาทำคลิป เป็นไงบารุเหมือนเดิมนั่นเองนะก็เพราะว่าไงบารุเป็นที่เป็นชมรม เป็นชมรมป้องกันตัวเขาเรียนชมรมป้องกันตัวด้วยนะเราก็เลยจะเป็นแบบนี้เพื่อเราจะต้องฆ่าคนให้ได้ นั่นเอง ก็ปุ๊บ ไม่อยากเปลี่ยนทรงผมอะ โอเคก่อนอื่นเลยนะเราจะมาเปลี่ยนชุดให้น้องกันนะก็ว่าน้องชอบความสดใส ของน้องมากที่สุด อ้าวอันนี้
ทำผมไปงานง่ายๆ เริ่มจากมัดช่อผมช่อแรกแบบนี้นะคะ จากนั้นมัดชั้นถัดมาก็จะได้ผมสองช่อแบบ
เราจะ โอเคเราก็ จะมาเลยนะก่อนอื่นนะ เราก็จะวงตรงนี้นะที่เป็นคำว่าตัว A เลยนะแล้วก็ จะวาร์ปไปตรงนู้นเลยนะ แล้วก็ไปที่คำว่า รูปนี้เลยนะแล้วก็จะเจอผู้หญิงคนนี้ เลยโอเค และเราก็ต้อง กดมาคำว่า บอยเลยนะเพื่ออารมณ์ดีๆเลยก็ แล้วก็กดไปเลยนะเพื่อเราจะได้อันนี้ไง นี่ ก็ได้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ